ในคลิปนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าระหว่างเชฟทีวีแมนกับ TV Spider เนี่ยนะครับใครคือตัวละครที่โหดที่สุดในเกมนี้นะครับช่วยคอมเมนต์กันก่อนแล้วก็ไปดูคลิปกันเลย อยากได้ตัวละครแบบ Toilet Tower Defense ก็ต้องเว็บ Bew PaKorn ที่มีหลายบริการเลยไม่ว่าจะเป็นซื้อตัวละครแบบได้ทันที ก็รวมตัวละครทุกอัปเดตและทุกตัวสามารถมาเลือกซื้อได้เลย และนอกจากนั้นก็ยังมี ไอ ดี ไก่ ไม่ว่าจะเป็นไก่เพชรหรือไก่ทองสามารถเลือกได้ หรือสายเสี่ยงดวงอยากสุ่มตัวละครแบบมีเกลือ ก็มีให้คุณลุ้นเช่นเดียวกัน แต่อันนี้พี่ไม่แนะนำนะครับ บริการดีส่งไวใส่ใจลูกค้า เว็บ Bew PaKorn ลิงก์ด้านล่างคลิป โอเคละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนและในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการตามหาตัวละครที่เก่งที่สุดในเกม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 นั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผู้ท้าชิงเนี่ยก็มีระหว่างเชฟทีวีแมนนะครับผมกับ TV Spider นั่นเองนะครับก็มีน้องๆหลายคนนะครับผมที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหเชฟทีวีแมนมาแรงมากนะครับผมใช้งานจริงๆเนี่ยคือโหดมากนะครับแล้วก็ตัวละครตัวเดิมตัวเก่าที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันโหดนั่นก็คือ TV Spider นั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมาลองหาคำตอบกันนะครับว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยเก่งกว่านะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าบางทีมันก็อาจจะอยู่ที่คนเล่นนะเนาะทุกคนคือบางทีเนี่ยอาจจะมีบางคนที่มีแค่เชฟนะครับเคยเล่นแค่เชฟก็อาจจะคิดว่าเออเชฟโหดกว่าอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าใครที่มีแค่ทีวีหรือว่าชอบทีวีกว่าอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะบอกว่าทีวีโหดกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยพี่จะทำการคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับว่าเชฟหรือว่า TV Spider นะครับใครจะโหดกว่าก็ให้น้องๆเนี่ยมากดก็ไลค์ที่เชฟนะครับหรือว่าถ้า TV Spider โหดกว่าก็ไลค์ที่ TV Spider นะครับก็ไลค์ด้านล่างเนี่ยอันไหนที่มันเยอะกว่าก็แสดงว่าทุกคนคิดว่าตัวนั้นนั่นเองนะฮะโอเคล่ะเมื่อเราพร้อมกันแล้วนะครับเราก็จะไปดูเหตุผลต่างๆนะครับภายในด่านว่าตัวละครแต่ละตัวทั้งสองตัวนี้เนี่ยมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรยังไงบ้างนะครับเอาละเราก็ไปเจอกันในด่านเลยละกันนะครับทุกคนแล้วก็ด่านที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับใช้เป็น Toilet เอช คิว ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าด่าน Toilet เอช คิว เนี่ยจะเป็นด่านที่เอาไว้ผ่านพวก hard พวก Nightmare ได้ง่ายที่สุดนั่นเองนะครับเพราะว่ามีวนๆนะฮะอุ้ยเฮ้ยเดฟเดฟมึงดึงลงดิเนี่ยดึงต้นไม้ลงดิไอ้โอเคไปเจอกันในด่านไปกัน ร้านมารุช็อปร้านเติม Robux อันดับหนึ่งของเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ที่ราคาโคตรถูกระบบ gift game pass ใน map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy หรือแบบอื่นๆบริการจำหน่าย ไอ ดี เกม map ต่างๆและรวมไปถึงไก่ตัน Blox Fruits หรือไก่เพชร Anime Adventure บริการกดเพชรหรือกดไอเทมต่างๆในเกม Roblox แทบทุก map สามารถเข้ามาเลือกใช้บริการเยอะแยะมากมายได้ที่มารุช็อปแปะลิงก์ให้ใต้คลิปละ โอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ติ๊กเป็น Nightmare เลยนะครับเพราะว่าทั้งสองตัวนี้เนี่ยสามารถผ่าน Nightmare ได้อยู่แล้วนะครับและตอนนี้นะครับผมเราก็จะทำการดูที่เชฟก่อนละกันนะครับผมซึ่งผมจะใช้เชฟในการผ่าน Nightmare ในรอบนี้นะครับแล้วก็เริ่มแรกเนี่ยก็ยังวางใครไม่ได้แน่นอนครับเราก็ต้องวางเป็น pumpkin นั่นเองนะครับผมนี่เลยวาง อันนี้เป็นล่อตัวระเบิดแล้วกันนะครับนี่เลยข้างหน้านะครับผมแล้วก็ผมคิดว่าเราน่าจะได้วางเพิ่มนะครับผมวางเงินเพิ่มนะเพราะว่ายังไงเงินก็ยังไม่พออยู่ดีนะครับผมก็จะวางเงินไว้ข้างหน้านี่เลยนะครับเพราะว่าข้างหน้าเราก็น่าจะไม่ได้ใช้นะครับเชฟน่าจะไม่ได้ใช้งานข้างหน้าสักเท่าไหร่นะครับซึ่งเชฟตัวแรกผมคิดว่าผมอาจจะเอาไว้แบบนี้นะครับทุกคนเพื่อให้มันตีได้สองฝั่งนะฮะแต่ว่าตังก็ยังไม่มาเช่นเคยนะครับทุกคน <laughs> ตอนนี้มีตังอยู่สามร้อยนะครับแต่ว่ายังไม่พอนะครับตังสามร้อยเราก็จะทำการวางเป็นตัวนี้เลยละกันนะครับผมนี่แต่ข้อดีของเชฟก็คือมันจะมีระเบิดนะทุกคนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำการอัพอีกขั้นหนึ่งนะครับเพราะว่าเชฟจะได้ตีไวขึ้นนะครับตอนนี้คือเวลาเราใช้เชฟนะครับหรือว่าใช้ทั้งสองตัวละครเนี่ยเราก็ต้องดูทั้งต้นเกมแล้วก็ท้ายเกมนะว่าทั้งสองตัวละครเนี่ยเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมในตอนต้นเกมแล้วก็ท้ายเกมนะครับซึ่งต้นเกมเนี่ยเชฟตอนที่ขึ้นเลเวลสองหรือว่าขั้นที่สองเนี่ยก็ถือว่าไม่แย่นะครับทุกคนก็ถือว่าโหดอยู่นะนี่ครับก็ยังจัดการมอนได้อยู่นะถ้าเกิดว่ามอนมันผ่านไปไม่ได้ก็ถือว่าโอเคเลยแต่ว่าเท่าที่ดูตอนนี้ผมว่ามีโอกาสสูงนะครับที่มอนจะผ่านไปได้นะครับทุกคนอุ้ยแต่ว่ายังไม่ผ่านว่ะเฮ้ยเอาเหลืองนะเอาเหลืองนะปัญหาของเชฟตอนนี้คือมันอาจจะตีไม่ทันนะครับทุกคนคือแต่ว่าถ้ามันตีทันเนี่ยมันก็จะชิลนะครับผมนี่ครับโอ้โหแต่มันตีระเบิดเนี่ยทุกคนพอมันตีระเบิดเนี่ยมันก็เหมือนจะตีไวนะโอ้โหแต่ว่าโดนหลับครับเรียบร้อยฮะเชฟโดนหลับโอ้โหว้าวุ่นเลยนี่มอนเกือบจะเข้าบ้านแล้วเมื่อกี้แต่เราก็ต้องมาอัพตังค์นะครับฝั่งนี้ <laughs> เราต้องอัพตังค์ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่มีตังค์ที่จะอัพเชฟนะครับผมนี่เลยเอาโหเราต้องตีตัวหลับให้ตายก่อนตัวหลับจะถึงตัวเนี่ยทุกคนอ๋อโหนี่ครับมาแล้วตัวหลับมาแล้วไอ้ตีมันตีมันโอ้โหเรียบร้อยครับเชฟหลับเชฟหลับครับไอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่งเออโอเคไม่ผ่านครับไม่ผ่านเรียบร้อยครับตอนนี้เนี่ยเราจะต้องอัพเชฟแล้วนะทุกคนนี่ครับผมอัพเชฟเป็นสองวงนะครับทุกคนตอนนี้สองวงนี้ก็น่าจะรับมือมอนได้อยู่นะครับแล้วก็อัพเงินไปนะคือมันค่อนข้างที่จะว้าวุ่นในช่วงแรกนะครับทุกคนเพราะว่าเชฟเนี่ยมันเป็นตัวละครแบบท้ายเกมอะนะเออถ้าเอามาตีต้นเกมผมว่าไม่น่าไหวว่ะทุกคนเนี่ยครับคือมันต้องอัพถึงระดับหนึ่งอะทุกคนเชฟถึงจะสามารถเอาอยู่นะครับอ้าวแต่ตอนนี้คือก็ยังไหวนะนี่ฮะยังไหวอยู่ damage ยังได้อยู่นะครับผมถ้าถ้าเชฟยังได้อยู่แบบนี้นะครับผมก็จะอัพเงินโอ้โหโดนหลับครับ <laughs> บอส toilet แม่งทำเราหลับครับทุกคน ลิ้นพันลิ้นพันไม่ได้อัดคลิปลงด่าแบบนี้นานครับทุกคนโอ้โหเฮ้ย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 อย่าหลับนะอย่าหลับนะตำรวจตำรวจหนาเรียบร้อยครับไหวครับผมหลังๆมันต้องมีโดนไงทุกคนเนี่ยครับคือถึงแม้ว่าเชฟจะตีแรงสักแค่ไหนนะแต่ว่าถ้าเชฟโดนหลับนะครับผมเท่ากับไม่มี damage นะเออเราก็ต้องวางแผนดีๆนะครับเนี่ยเห็นปะเรียบร้อยอีกแล้วหลับอีกแล้วต่อให้อัพโหดแค่ไหนอะไรเงี้ยนะครับผมเออก็โดนหลับก็เปล่าประโยชน์นะครับตอนนี้โอ้โหตัวเครื่องบินโหเครื่องบินไม่โดน stun ด้วยว้าวุ่นอีกแล้วนี่เราก็ต้องเก็บตังค์ครับตอนนี้โอ้โหเดี๋ยวก็หลับอีกอะนี่ไงเรียบร้อยครับเชฟหลับอีกแล้วรับตลอดเลยนะเชฟนะอ่ะโอเคครับอัพขึ้นมาให้เชฟตัวข้างหลังนะครับเพราะว่ามันจะไม่ไหวแล้วนะครับโอ้โหนี่ครับตัวนี้ต้องโดน stun นะต้องโดน stun ต้องโดนเฮ้ยไม่มันไม่ได้โดน stun ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ยไอ้เฮ้ยอย่าบอกนะเฮ้ยเรียบร้อยครับเชฟโดนดอกแรกครับ ผมอาจจะมาผิดแผนนิดนึงนะทุกคนโอเครอบนี้ก็มาอีกรอบนะครับทุกคนจากที่ผมดูรอบที่แล้วเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าเชฟเนี่ยจะมีปัญหาตรงที่โดนหลับนั่นแหละครับทุกคนแต่ว่า damage หรือว่าอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะครับถือว่าใช้ได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดเราทำให้มันไม่หลับได้เนี่ยมันน่าจะแบบ the god มากๆนะครับผมแต่ว่ายังไงซะมันก็คือชะตากรรมที่ไม่อาจเลี่ยงได้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือเราก็ต้องเอาโดรนมาวางด้วยนั่นเองนะเดี๋ยวรอบนี้เราขอแก้เกมนิดนึงนะครับสรุปก็คือตอนนี้ที่ผมเห็นนะครับเชฟเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะในช่วงต้นเกมสักเท่าไหร่นะครับทุกคนแต่ว่าท้ายเกมตอนที่เราวางเชฟได้เยอะๆเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่นะนี่ครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการแก้เกมนะครับทุกคนก็คือเอาตัวเงินเนี่ยมาวางไว้นะครับเพื่อป้องกันเชฟนะครับทุกคนเพื่อไม่ให้เชฟเนี่ยโดน stun ได้นะครับนี่ก็เป็นวิธีหนึ่งแล้วก็เป็นสูตรหนึ่งนะครับผมเวลาเราใช้งานเชฟนะนี่ครับเป็นไงคือเดี๋ยวรอดูตัวนี้นะครับโอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวมันหลับไปแล้วดิ นี่ครับมันก็จะยิงตัวนี้นะครับผมมันก็จะไม่มายิงเชฟนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเชฟเราก็จะได้ตีมันแทนนะครับทุกคนนี่เลยวิธีการนะครับในการใช้ก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะทุกคนเอาจริงแล้วเนี่ยนะแล้วตอนนี้นะครับพอเชฟเราไม่โดนหลับนะครับเราก็สบายไปเลยนะรู้สึกว่าชีวิตสบายขึ้นเยอะนี่ครับเห็นปะนี่มันไม่ตีเชฟครับแล้วเชฟก็จะตีมันแทนนะครับทุกคนตอนนี้โอ้โหแต่ว่ารู้สึกว่าเชฟ damage จะไม่ถึงแล้ววะเดี๋ยวเราต้องอัพเชฟหน่อยแล้วกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยต้องเอาหน่อยละนี่ครับดูนะปึ๊บนี่ครับมันจะหยุดตีตัวนี้ใช่ป่ะแล้วเชฟเราก็ตีฟรีครับตัวนี้นี่หวานเจี๊ยบเลยเป็นไงแผนของเรานะครับนี่คือวิธีการแก้เกมนะครับผมแต่ว่ามันก็จะว้าวุ่นหน่อยนะครับทุกคนแต่ว่าถึงแม้จะว้าวุ่นเนี่ยถ้าเราเล่นเข้าสูตรเข้ามือนะครับมันก็จะชินไปเองนะทุกคนอ่าตอนนี้เราก็อัพตรงอัพตังไปครับทุกคนชิวๆไปโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมก็มาต่อที่รอบที่แล้วนะครับผมก็คือเมื่อกี้เนี่ยผมจัดการตัวเครื่องบินไป ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเชฟผมไม่โดนหลับไงทุกคน <laughs> พอเชฟผมไม่โดนหลับเนี่ยผมก็ตีสบายเลยครับนี่ครับโอ้หวานเจี๊ยบนะครับผมตอนนี้ชิวๆอุ้ยตังมานะครับอุ้ยอัพผิดตัวเฉยแล้ววันนี้ผมต้องไปอัพตัวข้างหน้านะครับแต่ผมมาอัพตัวข้างหลังโหทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ช่วยกันตีได้อยู่นะครับนี่สองตัวนี้ช่วยเชฟได้เยอะมากนะครับทุกคนตอนนี้ทำให้เชฟไม่โดนหลับนะครับแต่ว่าก็มีหลับบ้างเป็นค้างคาวเอ้ยไม่ใช่ค้างคาวนะครับผมจริงๆแล้วที่ผมดูนะครับตอนต้นเกมจนถึงเนี่ยเกือบเว็บยี่สิบนะครับมันก็เรียกได้ว่าไม่ได้ว้าวุ่นอะไรขนาดนั้นนะครับมันก็พอที่จะสู้ได้นะครับทุกคนแต่ว่ามันก็อาจจะสู้ยากนิดนึงนะเพราะว่ามันโดนหลับนี่แหละทุกคนหลับไม่พักเลยทุกคนดูดิโอ้โหผมว่าโดรนอาจจะต้องมาแล้วนะครับเร็วๆนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวผมหาจุดดีๆให้กับโดรนก่อนนะครับทุกคนตอนนี้โอ้โหนี่เลยต้องการตังด่วนครับต้องการตังด่วนครับอุ้ยโดรนผมว่าก็ต้องวางแล้ววะนี่ผมวางโดรนตรงนี้แล้วกันนะครับผมเวลาที่เชฟโดนลงโดนหลับอะไรเนี่ยนะครับผมโดรนจะได้ฮิวให้นะครับแต่ตอนนี้เราก็ปล่อยให้โดรนเนี่ยชาร์จพลังไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บตังค์ให้ได้ แปดพันห้าร้อย ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีเชฟตันสักหนึ่งตัวเนี่ยผมเชื่อว่าทีมเราน่าจะสบายขึ้นเยอะเลยนะครับทุกคนโอ้โหเฮ้ยโอ้โหโดนหลับอีกแล้วทุกคน โดนหลับตลอด หลับไม่พักอะไรวะเนี่ย โอ้โหเฮ้ยตัวโหดสุดเอ้ยเชฟโอ้โหเชฟหลับนี่ไงปัญหาของเชฟเลยนะครับทุกคนปัญหาหลักๆเลยนะเนี่ยปัญหาหลักจัดๆเลยนะครับผมโอ้โหนี่ข้างหลังก็โดนมาแล้วโดนบุกไปแล้วข้างหลังนะครับผมผมว่าเชฟตัวนี้ไม่น่าจะไหวว่ะตัวเดียวผมว่าไม่ไหวแน่ผมต้องเอาสองตัวนะครับมาช่วยกันเมื่อกี้นะฮะเรียบร้อยโอเคเราก็อัพโดรนหน่อยละกันนะครับเพื่อให้โดรนเนี่ยมันฮิวให้เชฟหน่อยนะครับนี่เลยเพราะว่าถ้าเกิดเชฟโดนหลับอีกเนี่ยผมว่าต่อไปเราอาจจะไม่ไหวแล้วนะครับอาจจะไม่รอดแล้วนะฮะนี่ตอนนี้ผมก็อัพเงินไปบ้างนะครับทุกคนคือว้าวุ่นนะเอาจริงค่อนข้างจะเล่นยากอยู่นะครับมันตึงมือนิดนึงแต่ว่าอย่างที่บอกครับถ้าเกิดว่าใครมีแผนที่ดีแล้วเนี่ยนะจะเล่นเชฟก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่าก็อาจจะว้าวุ่นหน่อยนี่ไงโดนหลับอีกแล้ว แล้วโดนแม่งก็ไม่หิวให้สักทีโอ้โหหิวช้าซะด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่นอีกแล้วโอเคครับทุกคนผมว่าผมควรที่จะวางเชฟข้างหน้าหน้านี้หน่อยละกันนะครับทุกคนนี่เลยเดี๋ยวลองดูตรงนี้ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะ work หรือเปล่าเดี๋ยวผมผมรู้สึกว่าตรงนี้น่าจะโดนหลับกันไม่พักเลยนะเนี่ยทุกคนนะฮะโอ้โหโดนเนี่ยช่วยกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะตอนนี้เพราะว่าเชฟโดนหลับนะครับโอ้เริ่มมาแล้วโดนเริ่มช่วยไม่ทันแล้วนะฮะตอนนี้แย่แล้วแย่แล้วคือหน้าที่ของเรานะครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าเราต้องดันมอนกลับออกไปนะครับเราจะได้ชิลนะหรือว่าด่านนี้อาจจะไม่เหมาะกับเชฟวะทุกคนผมว่าเชฟเล่นยากจัดเลยนะครับผมด่านนี้นะเพราะว่ามันโดนหลับบ่อยเกินอ๋อนี่ไงหลับอีกแล้วอ๋อโหทุกคนตอนนี้ต่อให้เป็นโดรนก็เอาไม่อยู่นะครับเพราะว่าตัว stun มันเยอะเหลือเกินนะครับผมว่าตัวที่จะเอามันอยู่จริงๆผมว่าน่าจะเป็นโล่แหละจังหวะนี้นะเออให้แบบมันยิงโล่ไปอะไรประมาณนี้โหนี่ครับโดนหลับกันหมดทุกพื้นที่นะครับตอนนี้อ๋อ damage แทบจะไม่เป็น damage เลยอันนี้คือความว้าวุ่นเวลาที่เราจะใช้เชฟนะครับคือมันก็แลกมาด้วย damage นั่นแหละทุกคน คือ damage มันก็แลกมาด้วยความแบบใช้ยากนะเพราะว่าโดนหลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม damage แบบบึ้มบั้มบึ้มบั้มก็จริงแต่ว่าก็โดนหลับกันรัวๆอะไรประมาณนี้นะครับผมเออก็แลกเอานะฮะก็ต้องใช้แบบตัวหงตัวฮิวกันไปนี่ไงเห็นปะดูดิมี damage แต่ไม่ได้ใช้ damage นะครับความสามารถพิเศษของเชฟนะครับผม มี damage แต่ไม่ต้องใช้นะฮะโอ้แล้วตอนนี้มอนไปข้างหลังกันหมดแล้วทีนี้ก็ว้าวุ่นอีกแล้วทีนี้โอ้อะไรวะเนี่ยอันนี้ผมขนาดวางเชฟได้ตันแล้วนะทุกคนตอนนี้เราวางเชฟตันไป สามสี่ ตัวแล้วนะเออสี่น่าจะห้าตัวแล้วหรือเปล่านะครับผมนี่อ๋อตัวนี้ก็ยังนะตัวนี้ยังไม่ตันแต่ว่าเราก็ถือว่าวางเชฟไปได้แบบไปได้เยอะมากแล้วอ่ะทุกคนมันก็ยังดูว้าวุ่นขนาดนี้นะผมก็ไม่ได้ว่าจะอวยใครนะครับทุกคนผมก็ให้ทุกคนเนี่ยดูหน้างานเลยแล้วกันนะครับว่าหน้างานเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะนี่เลยตัวนี้ก็เกือบจะเข้าบ้านแล้วโอ้โดนหลับเฉยอะไรวะเนี่ยเอาเรียบร้อยโอ้โห wave สามสิบเจ็ดครับ wave สามสิบเจ็ดแล้วก็วางตันไปไม่รู้กี่ตัวนะครับก็แตกเฉยนะฮะแต่ว่าอันนี้นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยไม่มีแผนที่ดีอันนี้ก็ต้องยอมรับก่อนนะครับมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าก็อย่างว่าแหละครับคือถ้าตัวละครมันดีใช่ไหมคนที่ไม่เคยเล่นเนี่ยก็มันก็ต้องเล่นง่ายใช่ไหมล่ะเออแต่ว่าเท่าที่ผมรู้สึกนะครับตอนนี้เชฟก็ไม่ได้เล่นง่ายอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็ต้องขออภัย เอฟ ซี เชฟด้วยนะครับที่ต้องพูดแบบนี้นะแต่ว่ามันคือความจริงนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ TV Spider นะครับว่าจะเป็นยังไงไปกันเลยโอเครอบนี้ก็จะเป็นรอบของ TV Spider นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่า TV Spider เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับจะว้าวุ่นหรือเปล่าจะใช้งานง่ายหรือเปล่านะครับผมมาดูกันโอเคแล้วก็ในส่วนของ TV Spider เนี่ยนะครับผมเราก็ไม่ต้องไปคิดมากนะครับเราจะวางตัวเงินที่ไหนก็ได้นะครับทุกคนเอ้ยวางลงไปเลยเพราะว่า TV Spider เนี่ยได้รับการยกเว้นจากการเป็นตัวโดน stun นะครับทุกคนก็คือ TV Spider จะไม่โดน stun นั่นเองนะฮะนี่เลยเราก็วางตรงกลางนี้เลยละกันเพื่อรอรับมอนนะครับเพราะว่าตอนนี้มันตีได้หมดนะฮะอ่ะต้นเกมก็จะประมาณนี้ชิวๆนะครับทุกคนน่าจะตีได้นะผมว่า TV Spider น่าจะเอาอยู่ยาวๆเลยนะครับทุกคนนี่ไหวชิลเดี๋ยวรออัพขึ้นอีกหนึ่งขั้นผมว่าก็น่าจะชิลมากกว่านี้นะครับนี่เลยอัพไปเลยหนึ่งขั้นแต่ว่าข้อเสียของ TV Spider มันก็จะมีอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือมันเอ๋อนั่นเองนะครับทุกคนบางทีเนี่ยมีมอนที่จะแบบวิ่งใกล้จะออกจากวงมันไปแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่มาตีนะครับทุกคนทำให้บางทีเราอาจจะพลาดหรือว่าแตกจากการใช้ TV Spider ได้นะครับก็ไม่รู้ว่าในคลิปนี้เนี่ยมันจะมีตัวอย่างหรือเปล่านะครับทุกคนเดี๋ยวรอดูกันนี่ครับ wave สิบสามก็อย่างชิลครับบอสเลือดเยอะก็ ไม่ไหวไม่ไหวกับ TV Spider ทุกคนไม่ใช่เราไม่ไหวนะนี่ครับโอ้โหลดเลือดที่เราแบบรวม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 ๆเลยครับทุกคนแต่ว่ารอบนี้ผมต้องเก็บเงินหน่อยละกันเพื่อที่จะอัพขึ้นขั้นเลเวลหกนะครับทุกคนตอนนี้อ่ะตังมาเราก็ขึ้นเวลหกเลยละกันนะครับ TV Spider ตัวแรกของเรานะครับโอ้โหโอ้โหนี่แหละตัวเครื่องบินนี่แหละถ้า TV Spider จัดการตัวเครื่องบินได้เนี่ยคือจะโอเคเลยแต่ว่าโอ้ผมว่ายากว่ะผมว่ายากว่ะปัญหาอยู่ที่ตัวเครื่องบินเลยครับตอนนี้ทุกคนดูดิโอ้โหยากเลยอันนี้ยากจัดๆนะครับที่จะสามารถผ่านได้แต่โอ้ผมว่า ยากว่ะเจอยากจัดๆอ่ะโอเคเราก็เอา TV Spider มาข้างหลังเหมือนเดิมนะครับผมต้องการตังด่วนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย TV Spider ก็แตกเหมือนกันเหรอเนี่ยเฮ้ยรอบแรกโดนเชี่ยโดนเครื่องบินแตกเหมือนกันครับที่ wave สิบเจ็ดนะครับทุกคนเฮ้ยตอนนี้ยากเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเชฟก็แตกที่สิบเจ็ดเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราไปแก้เกมกันนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้ผมก็มาเจอกับไอ้เจ้าเครื่องบินตรงนี้นะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ผมว่าผมน่าจะไหวเครื่องบินแล้วนะครับเพราะว่า <laughs> นี่ครับผมตั้งรอเลยนะครับผมตั้ง TV Spider รอเลยนี่เราก็ผ่านไปได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมในส่วนของไอ้เจ้าเครื่องบินตัวนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นผมว่าถึงเวลาที่ผมจะต้องเอาจริงแล้วนะครับนั่นก็คือการอัพเงินนั่นเองนะฮะก็แน่นอนครับต้นเกม TV Spider นะครับเขาก็ล่ำลือกันมาอยู่แล้วนะครับว่ามันดีกว่าเชฟนะครับแต่ว่าเชฟจะไปได้ตอนท้ายเกมนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะแต่ผมรู้สึกว่า TV Spider เนี่ยถ้าเกิดว่ามันได้ตั้งหลักได้แล้วเนี่ยนะครับก็คือแบบอัพตันไปแล้วสักตัวสองตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันแทบจะไม่พลาดเลยนะทุกคนคือมันแทบจะผ่านได้ตลอดเลยนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่า TV Spider นี่มันมันมันเอ๋อมันเอ๋อเนี่ยทุกคนมันเอ๋ออย่างนี้อ่ะปัญหาก็คือมันจะเอ๋ออย่างนี้อ่ะทุกคนคือแทนที่มันจะแบบเป็นคนมาตีตัวท้ายๆนะครับมันดันไปโฟกัสที่บอสเมื่อกี้นะครับทุกคนผมก็งงกับมันเหมือนกันว่ามันคิดอะไรอยู่นะครับ TV Spider ตัวนี้แน่ตอนนี้ผมกำลังอัพ TV Spider ขึ้นตันสักหนึ่งตัวนะครับทุกคนเพื่อที่จะเป็น the แบกของทีมนะฮะพอตันหนึ่งตัวเนี่ยผมว่าชีวิตน่าจะดีขึ้นเยอะนะครับทุกคนเพราะว่ามัน damage เพิ่มขึ้นแบบเกินสองเท่าทุกคนนี่เลยตังมาแล้วแล้วก็อัพเลยนะครับเรียบร้อย TV Spider ตันไปหนึ่งนะฮะตอนนี้แล้วก็ผมคิดว่าพอ TV Spider ตันเนี่ยผมก็น่าจะมีเวลามาอัพเงินอีกนะครับทุกคนนี่ครับตอนนี้ผมก็อัพตันสองตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะมาทำการวางตังให้ครบนะครับทุกคนแต่ว่าจำเป็นป่าวะ TV Spider มันใช้ตังไม่เยอะนะทุกคนแต่ว่าอ่ะผมก็อยากจะอัพไว้นะครับทุกคนอัพไว้จะได้มีตังอัพง่ายๆหน่อยนะฮะนี่เลยสองตัวตอนนี้คือจะเห็นได้ว่ามันชิลมากครับทุกคนจัดการได้ง่ายมากๆนะครับอ้าวตัวเดียวครับรับมือข้างหน้าตัวเดียวครับตอนนี้ยังไงก็ไหวอยู่แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหทุกคนชิลเกินนะครับผมตอนนี้ TV Spider แค่สองตัวนะครับตันสองตัวเนี่ยจัดการ wave ยี่สิบเจ็ดได้อย่างชิลเลยนะครับทุกคนเนี่ยคือพวกมงพวกบอสอะไรเนี้ยก็ผ่านไปไม่ได้เลยนะครับเป็นอะไรที่แบบโคตรชิลนะตอนนี้ผมว่าถ้าเกิดผมตันอีกสักหนึ่งตัวโหหวานเจี๊ยบเลยตอนนี้แต่ว่ายังก่อนนะครับตอนนี้อ่ะตังมาแล้วนะครับ TV Spider ตัวที่สามที่เราจะอัพให้ตันนะครับก็ออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยพอ TV Spider นะครับมันผ่านช่วงมรสุมมาได้แล้วเนี่ยนะขอแค่เราอัพมันตันให้ครบทุกตัวแล้วก็เท่าที่เงินเรามีนะครับทุกคนก็คือแบบเงินมีเท่าไหร่เราก็อัพเท่านั้นนะครับอัพไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่ามันก็ชิลแล้วนะครับจนถึงขั้นนี้นะผมว่าไม่น่าพลาดแล้วนะครับ TV Spider หลังจากนี้นะครับนี่เลยผมก็อัพไปเรื่อยๆแบบนี้นะนี่ฮะบอส wave ยี่สิบเก้าโอ้โหชิลนี่ตันสามตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็ตันสามตัวยังชิวเอ้ยตันสองตัวยังชิวอ่ะสามตัวก็น่าจะชิวกว่านะครับตังมาแล้วก็วางต่อแค่นั้นแหละนะครับนี่เลยโอ้โหตอนนี้ครับทุกคนที่ wave สี่สิบเจ็ดนะครับก็ค่อนข้างที่จะว้าวุ่นนิดนึงนะครับเพราะว่าเหล่าบอสเนี่ยมันเดินทางมาถึงข้างหลังนะครับทุกคนแต่ว่าโอ้โหวงของ TV Spider เราก็ยังเหลือเยอะนะครับไม่ต้องไปตื่นเต้นนะครับตอนนี้อ่ะเฮ้ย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 รีบวางต่อรีบวางต่อมันจะได้จัดการนะครับตอนนี้ผมก็เริ่มที่จะขายตัวเงินแล้วนะครับทุกคนเพื่อวาง TV Spider ให้ครบนะครับนี่เลยตังเอาเฮ้ยเฉยโดนกิดฝั่งนั้นโดนกิดฝั่งนั้น stun นะครับทุกคนตอนนี้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยรีบขายเร็วๆอีกตั้งสองตัวเนี่ยทุกคนโดน stun รัวๆเลยนะครับตัวเงินผมตอนนี้อ่ะเรียบร้อยนะครับมาแล้วมาแล้วอ้าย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 ก็วางเลยละกันนะครับทุกคนตอนนี้โอ้จะ wave สุดท้ายแล้วนะครับ wave สี่สิบเก้าแล้วเห็นปะคือผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับทุกคนก็คือหลังจากที่เราตั้งหลักได้วางตัวเงินได้นะครับเราก็แค่วาง TV Spider นะครับแล้วก็อัพไปเรื่อยๆแค่นั้นนะครับทุกคนเราไม่ได้แบบว้าวุ่นอะไรเลยนะครับไม่ต้องไปวุ่นวายเพื่อที่จะแบบแก้พงแก้แผนอะไรเลยนะครับก็แค่มีเงินแล้วก็วางแค่นั้นนะครับซึ่งผมรู้สึกว่ามันใช้งานง่ายมากๆนะครับทุกคนก็คือผมมองว่าเขาออกแบบด่านมาเนี่ยไม่เคยเกินความสามารถของ TV Spider หรอกทุกคนก็คือแบบขอแค่มันตั้งหลักได้แค่นั้นนะครับมันก็จะผ่านได้แล้วเห็นปะ wave ห้าสิบเห็นปะขนาด wave ห้าสิบก็ยังชิลเลยนะครับทุกคนตอนนี้คือทุกคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ก็พี่เล่นไม่เก่งอะพี่พี่วางแผนไม่ค่อยดีอะพี่ก็นี่แหละครับยิ่งชัดเจนเลยอันนี้ไม่ใช่ว่าแค่ข้อแก้ตัวนะครับก็คือมันยิ่งชัดเจนเลยว่าคนเล่นไม่เก่งแล้วก็วางแผนไม่ค่อยเป็นเนี่ยนะครับก็ยังใช้แล้วก็ผ่านได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็รู้สึกว่า TV Spider แม่งเอาเรื่องว่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนึงครับทุกคนนี่ผ่านไปแล้ว wave ห้าสิบชิวๆโอเคละครับทุกคนก็หลังจากที่ผมได้ลองใช้ทั้งสองตัวแล้วแล้วก็มาวัดประกอบกันแล้วเนี่ยนะครับทุกคนคืออย่างที่เห็นครับว่าไอ้เจ้าเชฟเนี่ยต่อให้เราผ่านช่วงต้นเกมมาได้แล้วนะครับแล้วก็วางเชฟตันไปแล้วประมาณ สี่ห้า ตัวเนี่ยก็ยังมีผิดพลาดได้นะครับทุกคนเพราะว่ามันจะโดน stun แล้วก็โดรนเนี่ยมันฮิวไม่ทันนะครับทุกคนก็เลยแบบเสียฟรีเลยเรียบร้อยนะครับเชฟก็เลยผ่านไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าพอมาเป็น TV Spider เนี่ยนะครับผมก็ผ่านได้สบายๆนะครับเพียงแค่อัพไปเรื่อยๆนะซึ่งผมก็คิดว่าผมไม่ตัดสินแล้วกันว่าใครโหดกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดผมบอก TV Spider เนี่ยฝั่งที่ชอบเชฟแม่งก็ด่าผมอีกนะครับหรือว่าถ้าผมบอกว่าเชฟนะครับฝั่งที่ชอบ TV Spider ก็ด่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์ในคอมเมนต์นะครับว่าตัวละครตัวไหนจะเก่งกว่านะครับถ้าชอบตัวไหนก็ไลค์คอมเมนต์นั้นนะครับเราจะได้รู้ว่าคนส่วนมากเนี่ยชอบตัวไหนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็คงลาไปเพียงเท่านี้นะครับข้อสรุปคือทุกคนสรุปนะครับผมจะไม่สรุปให้นะครับผมคำตอบอยู่ใต้คอมเมนต์วันนี้ลาไปก่อนเพียงแค่นี้แล้วก็อย่าลืมใครอยากได้ตัวละครนะครับที่ร้าน Bew Pakorn มีขายทุกตัวนะจู้ลิงก์ด้านล่างคลิปไปละ